กลุ่มเกษตรกรปลูกผักหมู่บ้านลาดคุ้ย รวมกลุ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยป้าคำปีศรีหวงศ์เป็นผู้ริเริ่มแนะนำให้เกษตรกรปลูกผักหลายชนิดในหมู่บ้าน หมู่บ้านลาดคุ้ย อำเภอไซธานี อยู่ห่างจากเมืองเวียงจันทร์ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร กลุ่มเกษตรกรมีสมาชิกจำนวน สิบสอง ราย และมีพื้นที่คนละประมาณ สองถึงสาม ไร่ ผักที่ปลูกมีผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ผักกวางตุ้งไต้หวัน คะน้าผักกาดเขียวปลี ผักกาดหอม และผักบุ้ง ซึ่งเกษตรกรจะนำไปขายให้ตลาดระดับบน เช่น โรงแรม หรือร้านอาหาร ป้าคำปีศรีหวงศ์ อายุ สี่สิบสอง ปี เดิมเช่าที่ดินเพื่อปลูกถั่วฝักยาว และนำไปขายในตลาดสดใกล้เคียง หลังจากเก็บเงินมากว่า สิบ ปี ป้าคำปีและสามีได้ซื้อที่ดิน สิบจุดห้า ไร่ โดยปลูกผัก ข้าว และขุดบ่อเลี้ยงปลาป้าเรียนรู้การปลูกผักจากวิธีที่ถ่ายทอดต่อๆกันมา ไม่ได้รับการอบรมใดๆจากผู้เชี่ยวชาญ ช่วงเริ่มต้น ป้าคำปีติดต่อโรงแรมและภัตตาคาร โดยผ่านน้องสาว ซึ่งเป็นผู้ส่งผักให้ลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ก่อนแล้ว ป้าคำปีรับซื้อผักที่มีคุณภาพดีจากสมาชิกในกลุ่ม ทำการรวบรวมและส่งต่อให้ผู้กระจายสินค้า ซึ่งจะขายให้ผู้ซื้อต่อไป ป้าคำปีส่งผักให้กับโรงแรมและภัตตาคารต่างๆ และยังส่งไปขายในตลาดที่เวียงจันทร์อีกด้วยป้าคำปีช่วยเพื่อนเกษตรกรโดยปล่อยเงินกู้แบบไม่คิดดอกเบี้ย สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิต ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ป้าคำปีสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเกษตรกรอื่นๆในกลุ่ม และยังขายสินค้าของเกษตรกรให้กับผู้ซื้อที่เป็นหน่วยงานใหญ่ในราคาสูงขึ้นด้วย เกษตรกรในกลุ่มร่วมกันใช้บริการของป้าคำปี เพราะได้รับข้อมูลทางการตลาดและคำแนะนำ เกษตรกรส่วนใหญ่เดิมปลูกถั่วฝักยาว แต่ภายหลังเปลี่ยนเป็นการปลูกผักกินใบเพราะได้ราคาดีกว่า เกษตรกรในกลุ่มผลิตพืชตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือหลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี การผลิตเริ่มจากการซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตร และทำการเตรียมแปลงปลูก หลังจาก สองถึงสี่ สัปดาห์ จึงจะทำการย้ายต้นกล้า มีการใช้ยาฆ่าแมลง แต่จะหยุดใช้อย่างน้อย สองถึงสี่ สัปดาห์ก่อนการเก็บเกี่ยว ผักจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ภายใน ห้าสิบ วัน หลังจากย้ายปลูก หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ผักจะถูกชั่งน้ำหนักและขนส่งไปยังผู้รวบรวมโดยรถบรรทุก เมื่อผักถูกลำเลียงมายังบ้านผู้รวบรวม จะมีการทำความสะอาด ตัดแต่ง คัดแยก และบรรจุในถุงพลาสติกขนาด สิบสอง กิโลกรัม หรือสำหรับปริมาณที่ใหญ่กว่า จะบรรจุในตะกร้าพลาสติก จากนั้นผักจะถูกส่งไปยังโรงแรม ร้านอาหาร และตลาดสดโดยผู้รวบรวม ในห่วงโซ่อุปทานหรือขั้นตอนการผลิตจนกระทั่งจำหน่ายนี้ เกษตรกรผู้ปลูกผักรายย่อยถูกเชื่อมโยงไปยังผู้ซื้อที่เป็นหน่วยงานใหญ่ในเวียงจันทร์ผ่านป้าคำปี ผู้ซื้อหน่วยงานใหญ่ได้รับประโยชน์ที่ได้สินค้าแน่นอนผ่านป้าคำปี แม้ในช่วงที่ผักมีปริมาณไม่พอ ป้าคำปีจะซื้อผักจากเมืองไทย เพื่อให้มีสินค้าส่งแก่ลูกค้าเสมอ ป้าคำปีเป็นผู้ตัดสินใจหลักในการผลิตและจำหน่ายของกลุ่ม จากข้อมูลที่ป้าเก็บทุกวันจากโรงแรม ร้านอาหาร และตลาดสด ป้าจะให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในการวางแผนการปลูกว่าจะต้องปลูกผักชนิดใดบ้าง รวมถึงปริมาณผักที่จะเก็บเกี่ยวในแต่ละวัน ส่วนขั้นตอนการปลูกนั้น เกษตรกรแต่ละรายจะทำการวางแผนจัดการเอง สมาชิกในกลุ่มได้รับประโยชน์จากข้อมูลที่ได้รับ และจากเงินกู้ที่ได้รับในบางครั้ง รวมถึงคำแนะนำในการใช้ปัจจัยการผลิต แต่ประโยชน์หลักคือได้กำไรจากการขายสินค้าให้ลูกค้า เนื่องจากความหลากหลายของผักที่ปลูก และความผันผวนของราคาผัก ทำให้กำหนดต้นทุนการผลิตและรายได้ของเกษตรกรได้ยาก ปกติแล้วหนึ่งฤดูการผลิตของผักกินระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ป้าคำปีประเมินต้นทุนในการผลิตได้ประมาณ สี่ล้านสองแสนสามหมื่น กีบต่อเฮกแตร์ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทต่อไร่ต่อหนึ่งฤดูการผลิต ราคาของผักกินใบเปลี่ยนแปลงสูงมากในช่วงเวลาหนึ่งปี ยกตัวอย่างเช่นผักที่บรรจุถุงพลาสติกขนาด สิบสอง กิโลกรัม มีราคาต่ำที่สุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม โดยขายที่ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย กีบ หรือ เจ็ดสิบห้า บาท ส่วนราคาสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กีบ หรือ สามร้อยแปดสิบสาม บาท ในช่วงกันยายนถึงตุลาคม เกษตรกรรายใหญ่ที่มีเนื้อที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ไร่ มีการจ้างแรงงาน สามารถสร้างรายได้ที่ เก้า ล้านกีบ หรือ สามหมื่น บาทต่อเดือน หมู่บ้านปลูกผักลาดคุ้ยประสบความสำเร็จเพราะเหตุผลดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรมีการรวมกลุ่มกันผลิตสินค้าตามมาตรฐานที่ดี และมีการร่วมมือกันเพื่อขายสินค้าผ่านการประสานงานของผู้รวบรวม ซึ่งเป็นเกษตรกรเช่นเดียวกัน สอง กลุ่มมีการปฏิบัติตามแผนการผลิตที่ได้วางไว้จากการช่วยเหลือและข้อมูลของผู้รวบรวม การวางแผนการผลิตช่วยทำให้มีผลผลิตป้อนสู่โรงแรมและร้านอาหาร ซึ่งเป็นลูกค้าระดับบนได้อย่างสม่ำเสมอ การส่งสินค้าคุณภาพดี ปริมาณแน่นอนและเชื่อถือได้ เป็นสิ่งที่ทางโรงแรมและร้านอาหารต้องการ สาม ผู้รวบรวม ผู้ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในห่วงโซ่อุปทาน เป็นผู้จัดการทุกอย่างเพื่อคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีกับเกษตรกรและกับผู้ซื้อ ผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมด ได้แก่เกษตรกรผู้รวบรวมเอง และลูกค้าต่างก็ได้รับผลประโยชน์ สี่ เกษตรกรได้รับการช่วยเหลือจากผู้รวบรวมในเรื่องของเงินกู้ ปัจจัยการผลิต และข้อมูลในการผลิต เหมือนกับว่าเป็นบริการเบ็ดเสร็จในที่เดียว